วันนี้มีกวาง ลอกคาบสามตัวนะครับ นี่ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวเป็นคอกเดียวกันทั้งหมดนะครับ สามตัวนี้เป็นคอกเดียวกันทั้งหมดเลย นะ เป็นคอกเดียวกันทั้งหมดเลยมาดูตัวที่หนึ่งก่อน เนาะ ดูตัวที่หนึ่งก่อน นะครับดูตัวที่หนึ่ง โอ้นี่ยังแดงอยู่เลย อ่ะมา พิจารณาทรงกันในแต่ละทรงกวางนะครับเนาะ ผมจะเริ่ม อ่านเริ่มอ่านทรงกวางของนะครับเพื่อจะเป็นความรู้ด้วยนะครับเนาะ กวางตัวนี้ อันดับแรกแก้มละมาละครับเนาะแก้ม จะได้ถึงแก้มสำคัญนะครับแก้มเนี่ยครับจะเป็นตัวที่เวลากวางมันไล่ข้างกัน นะครับ ไล่ข้างกันปาดข้างกันเนี่ยมันจะติดแก้มตัวเนี้ยนะครับมันจะมาหนีบกวางเขามาได้ บางเตื่อเนี่ยเปรียบกวางโจรในบอลนะครับเสือแก้มเปิ้นกับมาโจรละนะเพราะว่าโอ้แก้มนี่ใหญ่กว่าไงจะได้เขาถึงมาเอา เสือแก้มเขาจะได้มาเอาเพราะว่าแก้มเนี่ยมันเปลี่ยนตัวถ้าเข้าขาวเนี่ย มันเปลี่ยนไปอย่างแต่เวลาไหล่ข้างกันเนี่ยไหล่หนีบไหล่หนีบข้างกันเนี่ยแก้มเนี่ยจะเป็นตัวที่ เหมือนกับนักมวยครับเป็นเป็นการ์ดเนาะ เป็นการ์ดป้องกันนะครับแก้มจะเป็นการ์ดป้องกันแก้มใหญ่จะดีนะครับเนาะ เนี่ยไอ้มูนี่จะเป็นประเภทแก้มใหญ่แล้วก็หนีบ หนีบเจ็บ หนีบนอกนะครับอ่าประเภท ประเภทนี้จะเป็นประเภท ดูครับ แก้มใหญ่เนี่ยบริเวณช่วงเนี่ย บริเวณช่วงเนี่ยใหญ่ กวางที่บริเวณช่วงนี้ใหญ่เนี่ยจะเป็นกวางหนีบเจ็บ หนีบแหง หนีบทะลุหนีบโผล่นะครับเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นสายจนจะหู้กันไอ้ตัวนี้ บนเปิดนะครับบนเปิดเข้าง่ายเพราะปืนมันงอน ถ้าหากว่าถ้าบนมันเปิดเนี่ยมันจะเข้ายากอันเนี้ย ปืนมันเจ็บ เวลาปืนมันเจ็บเนี่ย อ่าเวลาปืนเจ็บบนมันเปิดเนี่ยเวลาเข้าเนี่ยมันจะเข้าง่าย อ่าปืนครับก็ แล้วปืนลักษณะนี้ปืนเอาขานะครับ นี่ปืนโก้งปิกมาทางหลังนี่นะครับงอนโก้งปิกมาทางหลังหน่อยนะเนี่ยปืน เป็นห้องว่ากวางกินขา เวลาเข้าขากวางเนี่ยมันก็ลอกก็ลอกปุ๊บเนี่ยเวลากวางบิดไปบิดมาเนี่ยเนี่ยมันจะทำให้ขามันปุ๊ด เนี่ยห้องกวางกินขาอ่ะเอาอ่าไปทรงไปทรงไปเนี่ย นี่ก็ นี่ ก็แก้มดีหลังดีนี่ก็ นี่กวางนี่เป็นห้องลักษณะของกวางจนนะครับเนาะ เนี่ยเป็นกวางสองตอน ตอนลุ่มตอนบนนะครับเนาะเนี่ยกวางสองตอนหน้าเปิดปืนงอนหัวดีอ่าแล้วก็ ทุกตัวมีราคาครับทักมาหลังไมค์ได้อ่า อ่าตัวนี้ขนาด วัดขนาดมาได้นะครับ ขนาดกับประมาณ เงี้ยวก็อยู่ที่ประมาณคร่าวๆเนาะ หกห้า หกห้าหกหกโดยประมาณนะครับ หกห้าอ่ะตีไปหกห้าอ่ะ หกห้า ลำตัวก็ สองเจ็ด สองเจ็ดหกห้าโดยโดยประมาณนะครับเนาะ นี่ครับนี่เป็นกวางจนนะทรงจนนะครับต้องเป็นนี่เอนะครับ นี่ก็ ดูครับฟอร์มเต็มฟอร์มดีหมดเลย แก้มดี ปลายดี ปื้นดีเนาะ นี่ของกวางฟอร์มฟอร์มจน หน้าเปิดแก้มใหญ่ ลำตัวดีดีอ่านะอ่า ดูตัวต่อไปนะครับ นี่ห้องว่า ไอ้หมูนี่ประเภท นี่เป็นนอก นะนี่ประเภทจนนะครับ จนละไอ้หมูนี่มันติด ติดอินโดครับเพิ่มความเร็วมานะครับ อินโดน้อยๆแต่ทรงมาหมูหูละว่ามีอินโดแต่มันมีอินโด แน่ผ่านไปหนึ่งตัว มาดูตัวที่สอง อือ มา มันก็ เป็นคอกเดียวกันนะครับสามตัวนี้เป็นคอกเดียวกันเลยป่อเดียวกันแม่เดียวกันนะครับ ทรงออกมาบันนีกันเลยครับ มันก็ เหมือนกัน ตัวนี้ก็ลักษณะเหมือนที่ผมอธิบายตะกี้นะครับเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ทางบนเนี่ยมันจะลงมาหน่อยแต่ตัวกี้ตะกี้ตัวบนมันจะเปิดขึ้นบนนี่มันจะลงมาหน่อย นี่ลักษณะนี่อ่า แต่ปื้นตัวนี้ มาเหมือนตัวตะกี้นะฮะ มันจะต่างกัน อ่า แก้มใหญ่แก้มเหมือนกันแก้มใหญ่เหมือนกันครับ ลำตัวดีนะครับ เนี่ย ไอ้ช่วงช่วงหน้านี่แบบมีปัญหาละ คือคือเป็นกวางทรงจนนะครับ ถ้าหาพอนี่พ่อเป็นกวางงามจน นี่นะครับ ตัวนี้ก็พอๆกันนะก็พูดถึงความความใหญ่ความยาว ความใหญ่ความยาว เนี่ย วัดขาวๆเอานะครับ โอ้ตัวนี้จะดูจะยาวเลย ดูจะยาวหกแปดเลย จะยาว หัวนี่ประมาณสองเจ็ดสองแปดสองแปดหกแปดโดยประมาณนะครับเนาะ เนี่ย ดูครับ เนี่ยนี่เป็นกวางจนนะครับ ลักษณะกวางจนต้องเป็นอย่างอี้นะครับนี่ เนี่ยแก้มมันจะหนีบแห้งครับหนีบทะลุหนีบโผล่หนีบขาดสายเจาะเกาะอย่างพวกเนี้ยมูเนี้ยจะเป็นนี่ ปึ๊บ ติดเขามันแน่นะครับ ดูครับ เนาะข้างหลังดอก พอข้างหลังนี่เต็มหมดครับเนี่ยแก้มมันมันจะอูมเลยนะครับเนี่ยแก้มหัวแก้ม เวลามันปาดมามันติดตัวนี้มันจะหนีบตัวเขาได้แก้มมันจะคือคือคือเอาเขาเดี๋ยวนี้ มันหนีบแต่เขาเข้าได้เขาเข้าห้องไปได้แง่นะครับ แก้มสำคัญนะครับ กวางจนแก้มสำคัญ นี่ตัวที่สอง พักตัว อยู่ในนี้ก่อน มาดูตัว ตัวที่สาม ปึ๊บ อ่าตอนนี้มันจะงาม เหลือตัวสองตัวท่าน น้อยเพราะว่า อ่า แก้มมันจะหดลงมาหน่อย แล้วก็ เมื่อแก้มหดลงมาหน่อยเนี่ยมันทำให้เขามันดูยาวจริงๆแล้วมันมันบามันบาแตกต่างกับตัวใดนะนะครับ นี่ก็ ความยาวเนี่ย ความยาวมันจะแตกต่างกันนะแต่แต่ไอตัวเนี้ยดูเหมือนจะยาวกว่า เพราะว่าเพราะว่าแก้มมันบางลงมาหน่อยนี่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 แก้มมันจะบางลงมาหน่อย นะครับตัวนี้ไงก็ ถ้าเอามาเทียบกันสองตัวนะจะหู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยแก้มจะบางเหลือสองตัวตะกี้ แต่เรามาดูเนี่ยเหมือนกับมันจะยาวกว่าเพราะว่าแก้มมันบางกว่า แหมเขาต้องเลือกจนนะครับ ต้องเลือกจนอันนี้เขาจะไปจะไปสู่สีอย่างนี้กับสองตัวตะกี้มาได้นะ เพราะว่าแก้มมันดีกว่าในห้องเสียแก้ม แต่ไอ้ตัวนี้มันยาวกว่ามันได้ปลายแต่ปลายมันได้กันมานักนะครับ ปลายมันได้กันมานักเมื่อปลายมันได้กันมานักเนี่ย จะสู้ไอ้สองตัวตะกี้มาได้แน่ บางทีเรามาดูเอ้ยกวางตัวนี้มันงามเหลือสองตัวนั่นก่อนแต่จริงๆแล้วน่ะไอ้ตัวเนี้ยไปเบียดกับตัวสองตัวตะกี้มันได้เพราะว่า มันเสียแก้มที่ว่าเสียแก้มเสียแก้มนะที่ผมว่านะฮะมาเทียบกันได้ปุ๊บโอ้ นี่ตอนนี้มันว่าวเข้ามาหน่อย นะไอ้ตัวมันมันตอนนี้มันเต็ม เต็มโดดขึ้นเพก เวลามันปาดกันตัวเนี้ยมันจะปาดกันตัวเนี้ยเนาะ มันอันนี้เนี่ยปาดกัน เมื่อปาดกันเนี่ยอะไรเขาไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยไปหนีบไอ้สองตัวตะเกียมันได้มันติดแต่ไอ้สองตัวนะมันมันหนีบได้เพราะอันนี้แก้มมันน้อยเหลือฮันก็ เวลาเปรียบกวางกันนั่นก็แก้มเนี่ยสำคัญที่ผมว่าแก้มเนี่ยสำคัญไม่ใช่ว่าโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยมันปาดมาถึงนะครับเนาะเพราะกวางเนี่ยมันไหลมันไหลเวลามันไหลมันไหลกัน ไอ้มันไหลมาเข้าอ่ะแต่ไอ้ตัวนี้มันมันเข้าอ่ะเพราะแก้มแก้มดีมันมันหนีบได้อ่ะ ไอ้ตัวแก้มมันเสียแก้มมันหนีบไอ้แก้มดีมาได้อ่ะมันเสียแก้มอ่ะ ในห้องกวางเสียแก้มไอ้ตัวนี้มันจะดู เขาถ้าเขาดูไอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้ดูงามเลยนะบางตัวเขาดูนะแต่จริงๆมันจนกันมาได้นะไอ้ตัวนี้จะเสีย เสียแก้ม แน่นะครับกวางมันแบบมันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับเนาะผมใจว่าโอ้กวางนี่มันยาวมันยาวแบบใจนะไปไปรอใส่รอใส่กวางยาวตายมาหลายล้านนะครับแล้วปืนดีตัวนี้ก็ปืนดีด้วยครับอ่าปืนกินขาเนี่ยก็ ปืนกินขาแต่ว่าความงอนสู้สองตัวตะกี้มันได้เนี่ยไอ้ตัวแรกถ้าถ้าตัวนี้จนกับตัวแรกนี่ตัวนี้ตายแบบ โอ้ถ้าหากว่าถ้าเปรียบกันนะไอ้ตัวตัวแรกกับตัวนี้นะตัวแรกนี่ได้เปรียบสองหนึ่งเลยนะ งับบนเปิด แก้มดีกว่าปื้นงอนหรือตัวนี้ ปื้นเจ็บเนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ได้สมส่วน <laughs> สมส่วนแต่ไอ้ตัวนี้ก็มาเจ็บว่าบดีนะครับเขาก็ไล่ไล่ไล่กินกันไป มันมันก็มีตัวที่แก้มบางกว่ามันก็มีนะแต่มันยาวแล้วก็เขาก็ไล่กินไปกินไปกินไปเขากวางมันจะ เทียบไปเทียบไปเทียบไปแน่นะครับ มันก็ <laughs> ครับกวางมันมีดีทุกตัวนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะจะให้คุณค่าครับมันเขาจะเปรียบมันอย่างไรนะครับกวางมันมันมีทรงของมันทุกตัวกวางของผมนี่ที่เอามาให้ดูมาขายนี่มันจะเป็นกวางที่ อ่าห้องว่าเข้าสนามได้ทุกตัวนะครับเข้าสนามได้ทุกตัวแต่ว่าอยู่ที่เขาจะเลือกให้มัน นะว่าจะเอาอย่างไรให้มันแน่มันจะมันจะกวางนี่จนกันได้หมดเหมือนกันนะครับเขาต้อง ช่วยเหลือมันตัวว่า มันต้องเปรียบให้มันนะครับเนาะนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับช่องของผมนะครับ ชื่อว่าช่องท้องเบิ่มกวางเพาะนะครับ สามารถค้นหาใน YouTube ได้นะครับพิมพ์คำว่าท้องเบิ่มกวางเพาะนะครับ แล้วก็จะเจอช่องของผมนะครับแล้วก็ กดติดตามช่องกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับเนาะเพื่อที่จะ คนห้องเองก็ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะ นะ ต่อไปผมก็จะเสริมความรู้ไปด้วยแทรกความรู้ไปด้วยนะครับเนาะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการดูกวาง นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ